สวัสดีค่ะนี้นะคะคลิปที่ 2 เราจะมาโชว์ให้ดูถึงการเทสระบบความร้อนเสริมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ปกติความร้อนของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช่วยเสริมนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ตากแล้วไม่มีแดด อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แต่วันนี้เราไม่ test ถ้าโซลาร์เซลล์ทำงานเนี่ยจะมี 2 อันคู่ แต่ตอนนี้เราจะ test ให้ดูคือระบบไฟฟ้าบ้านนะคะ อันนี้ก็เสียบปลั๊กจากไฟฟ้าบ้านธรรมดาเลยนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ความร้อน ตอนนี้ความร้อนเราเพิ่งเปิดนะคะ จาก 30 เริ่มเป็น 31 ละ ความร้อนเพิ่มขึ้น เมื่อกี้นะคะ ความชื้นภายใน สักประมาณ 90 อันนี้เห็นนะคะ มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นแล้วนะคะ ความชื้นมันจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ อันนี้ก็ มาดูอันนี้ค่ะอุปกรณ์ภายในนะคะ ก็จะมีสวิตช์ได้ทั้งเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ อันนี้เรามาดูการทำงานนะคะ อันนี้เป็นพัดลมระบายนะคะ อันนี้ถ้าฝนตกเราก็มีกำบังให้มีมุ้งลวดกันแมลงนะคะ อันนี้ส่วนแล้วปุ๊บ ประมาณองศา ก็จะขึ้นได้ถึงประมาณ 55 องศานะคะ อันนี้ระบายความร้อนมาจากฮีเตอร์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฮีเตอร์ข้างในกันนะคะ ที่ช่วยทำเรื่องความร้อนเสริมนะคะ เราก็เปิดตู้ไปเลยนะคะ ความร้อนในตู้ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่า เราก็จะเปิดตู้ออกมาปุ๊บ ตู้ก็จะเปิดได้สุดเลย เรามาดูความร้อนข้างในนะคะ อันนี้เริ่มร้อนละนะคะ อันนี้ค่ะ เริ่มร้อนละ แล้วก็จะเป็นระบบฮีเตอร์ตรงนี้นะคะ ที่แดงๆไม่เห็นนะคะ คือฮีเตอร์ทำงานออกมาด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ที่ตากของเรานะคะ จะไม่สัมผัสกับความร้อนโดยตรงนะคะ มันจะให้อบนะคะ อบแห้งสำหรับภายในนะคะ เราก็จะมีตะแกรงเนี่ย6ตะแกรงนะคะ ที่ไว้ตากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อันนี้พอเราปิดอบนะคะ ความร้อนวิธีความร้อนที่กระจายออกมานะคะ ความร้อนพวกนี้จะกระจายออกมาโดยด้านข้างนะคะ แล้วเวลาเราปิดตู้เข้าไปเนี่ยค่ะมันก็จะอบความร้อนเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจะไม่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์สินค้าโดยตรงนะคะ จะทำให้ไม่สินค้าไหม้เป็นส่วนๆจะไม่มีนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยนะคะ เราก็มีช่องระบายอากาศตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้พัดลมทำงานนะคะ ระบายความร้อนออกจากตัว ฮีเตอร์ตัวทำความร้อนนะคะ อันนี้ก็มีกำบังนะคะ เวลาเราวางไว้แล้วลม อันนี้นะคะ เรารับประกันว่าเมื่อเรา ฝนเนี่ยจะ ไม่โดนฝนน้ำเข้าแน่นอนนะคะ แต่เราไม่แนะนำนะคะให้ วางไว้กลางที่โล่งแจ้งตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเรามีระบบไฟฟ้าตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น2ระบบนะคะ เป็นระบบไฮบริดนะคะ2ระบบนะคะ วันนี้เราก็จะไปส่งลูกค้าแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความ สนับสนุนนะคะ แล้วก็ออกแบบของเรามีหลายขนาดนะคะ อันนี้ขนาดกว้างนะคะ1คูณ2เมตรนะคะ 6 ถาดนะคะ ถาดความกว้างก็ประมาณ 95คูณ95 นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ระบบความร้อนเสริมนะคะ ตากได้ทั้งกล้วยนะคะ หมูแดดเดียว หมูพวง หรือจะตากสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ อันนี้เราทำให้เป็นพิเศษเป็น 2 ระบบนะคะ มีทั้งระบบ โซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือระบบความร้อนเสริมนะคะ เรามาดูความตอนนี้นะคะ 81ละเห็นไหมคะเนี่ย 81ละ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามัน